ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Cryptocurrency นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม 2021 นะครับ วันนี้ตัวคริปโตโดยส่วนใหญ่ขยับขึ้นนะครับ ก็เมื่อวานนี้ยังไม่สามารถผ่าน 35,000 เนาะ ตอนนี้ยืนผ่าน 35,000 ได้แล้วมาอยู่ที่ 35,600 เหรียญนะครับ ต่อ BTC นะครับ ทำให้เหรียญอื่นเนี่ยก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ลำดับที่คล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอะไรนะครับ มาดูที่ตัว Fear and Greed นะครับ ก็ขยับขึ้นมานะครับ ตามลำดับจากสัปดาห์ที่แล้ว 22 เมื่อวาน 24 แล้วก็วันนี้มา 27 นะครับ ผมพามาดูเหรียญรายตัวเป็นกราฟรายวันนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนักนะ ก็คือที่เราคุยกันไว้นะครับ ก็คือจะมีเส้น 25 วันตรงนี้นะครับ คือ 35,400 ตรงนี้นะครับ เป็นคอยตัวกดดันอยู่ ก็ยังมีแนวที่สำคัญก็ที่ตีกรอบนี้ไว้นะครับ คือมันก็จะอยู่ใน sideway อันนี้นะครับ แนวนี้จะเป็นแนว volume ที่มีคนมาเทรดซื้อขายกันเยอะสุดก็คือประมาณ 37,000 นะครับ ก็กลยุทธ์ยังเหมือนเดิมนะครับ ใครเล่นสั้นอยากจะเล่นแนว sideway ก็มารับแถวๆสัก 30,000 ต้นๆ 30,000 ถ้วน หรือว่า 31,000 32,000 นะครับ แล้วก็ไปขายช่วง 35,000 หรือแม้แต่ 40,000 41,000 ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนมองระยะยาวก็ผมก็ยังให้แนวไว้ที่แถวๆนี้ครับ 24,000 20,000 นะครับ ถ้าลงมาถึงนะ แล้วก็ 19,000 หรือผมไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่าคือ 12,000 ไปเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ อันนี้เราพูดเผื่อไว้ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ sideway ไม่ได้ขยับอะไรนะครับ โดยภาพรวมอื่นๆของตัวสัญญาณอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัว MACD ก็ตัดขึ้นจริง แต่ว่าเนี่ย volume น้อย โมเมนตัมน้อยนะครับ RSI ที่ตรงแถวนี้ล่าสุดก็ 44โทษครับ 50 เนาะ ก็ยังอยู่ในกรอบ frame ตรงนี้นะครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงภาวะ bullish หรือว่า bearish สุดๆอะไรนะครับ ก็ลองดูกันต่อไปนะครับ ต่อมา ethereum นะครับ ethereum เหมือนกันก็คือขึ้นมานะครับ ก็มาจ่อแถวแนวต้านที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็แนวต้านอยู่ที่ 2,430 โดยการใช้ volume นะครับ หรือเส้นของค่าเฉลี่ย 50 วันก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ กลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับ ลงมา 200 วันก็ซื้อได้นะครับ เป็นการเก็บแบบจะระยะยาวนิดนึงก็ได้ หรือเก็บแบบเก็งกำไรก็ได้นะครับ กรณีที่มันเล่นอยู่ในภาพ sideway ใหญ่ๆ ภาพนี้นะครับ ก็คือเนี่ยแนวเนี้ยตั้งแต่ประมาณแถวๆ 1,550 1,575 นะครับ ตัวเลขประมาณคร่าวๆถึงโซนประมาณ 3,000 นะคือ 1,500 ถึง 3,000 โดยประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็น sideway ใหญ่ๆช่วงประมาณ 1,500 เหรียญนะครับ ของตัว Ethereum อยู่ช่วงนี้นะครับ ก็วิ่งอยู่เงี้ย ผมว่ามันเป็นกรอบระยะสั้นนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมอย่างอื่นก็ดูดีขึ้นนะครับ MACD ตัดขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสนะ ใครมีของอยู่แถวๆนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสที่ผมว่าจะเห็นที่ไปทดสอบเส้น 100 วันได้ ถ้าไม่ติดข่าวปัจจัยพื้นฐานอะไรมากระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยผมว่าโซนนี้ไปถึงได้นะครับ ใครอยากจะตัดใจขายก่อนก็ลิงขายเอาตรงนี้ได้บ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลิงขายทีหนึ่งช่วงประมาณสัก 2,800 2,900 3,000 ช่วงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต่อมาตัว Binance USD นะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็วิ่งอยู่ในกรอบอันนี้นะครับกรอบสั้นๆมากๆนะครับ 25 วันนี้ยังไม่ผ่านเลยก็เป็นต้านแรกเลยนะครับที่ 3,000โทษครับ315 เหรียญนะครับ ต้านต่อไปก็จะแถว ผมว่าเส้นนี้เลยก็คือประมาณ 370 นะครับ เป็นที่เนี่ยชอบมาชนกันบ่อยมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรับก็หลักๆก็จะมี 278 เส้นสีม่วงคือเส้น 200 วันเลยนะครับ แล้วก็ตัว volume ที่เป็น Profile Analysis ที่มีคนซื้อขายกันเยอะก็คือช่วงประมาณ 260 นะครับ ถ้าหลุดก็มองไปที่ แนวรับเดิมที่เคยลงมาที่แบบลึกๆ ก็จะมีแถวๆประมาณสักช่วง ประมาณ 200 นะครับ โดยประมาณนะครับ ต่อมา ripple นะครับ ripple ก็นี่เป็นเส้น trend line นะครับ ยังไม่ขึ้นเลย คือยังไม่ทะลุเลยครับ ก็ยังจ่อๆอยู่ คือมันน่าจะทะลุได้แล้ว แต่มันยังไม่ทะลุเนาะ ก็เนี่ยครับ ก็ยังถูกกดดันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไง แต่ผมว่าทรงนี้มันน่าจะทะลุนะ ทุกอย่างมันดูดี MACD ตัดขึ้นเนาะ มีแท่งเทียนเขียวมานะครับ ก็เจอต้านแถวนี้นะครับ แล้วก็RSI ก็พงหัวขึ้น แต่ว่ายังไม่ถึงเกิน 50 นะครับ โมเมนตัมก็ยังไม่ได้ดีมาก volume ที่จะมาช่วยก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะงั้นก็อาจจะถูกกดดัน sideway down อย่างนี้ไปก่อนนะครับ กลยุทธ์คือ ถ้าใครได้ของนี้แล้วจะมาขายที่ 20 21 ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะรอให้ เกิดความชัดเจนก่อน ก็รอไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ ผมว่าถ้าแนวรับ 20 21 เก็บมาแล้วจะเก็บระยะยาวทีก็ 12-14 บาท หรือประมาณสัก 0.33 เหรียญนะครับ USD ประมาณนี้ ต่อมา cardano นะครับ cardano ก็ฟื้นต่อเนื่องนะครับ ดูเส้นนะครับ เห็นไหมยก low ตลอดนะครับ MACD ตัดขึ้นนะครับ แล้วก็ RSI นี่เกิน 50 นะครับ ทรงสวยนะครับ ก็ผมว่ามีโอกาสที่ทะลุ ใครเก็บตรงนี้มาได้ก็จะขายตรงนี้ก่อนก็ได้ครับไม้แรกนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงลงมา ไม้ที่ 2 ก็จะเป็นช่วงนี้นะครับ เส้นนี้เลยนะ เส้นนี้จะอยู่ที่ 1.54 เหรียญนะครับ คิดว่าน่าจะไปถึงได้ถ้าโมเมนตัมไม่เสียนะครับ ก็จะเป็นจุดต่อไปในการ take action เช่น ล็อกกำไรก็ได้นะครับ ซื้อตอนนี้ถามว่าซื้อคุ้มไหม ผมว่ายังซื้อไม่คุ้มอ่ะมันมีความเสี่ยงแล้ว เพราะว่าจากจุดนี้ที่ขึ้นมากับจุดนี้ที่จะขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสแบบต่างกันไปเยอะมากเท่าไหร่ใกล้เคียงกันนะครับ ต่อมา litecoin นะครับ litecoin ก็ยังอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ ตัว triangle อยู่นะครับ เจอเส้น 25 วันเนี่ยกดไว้อยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ไม่เหมือน ripple ที่ไปจ่อแล้วนะครับ ส่วน trend line นี่ก็ยังไม่ไปแตะถึงเลยนะครับ รอดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บก็อาจจะเก็บที่แถวๆ133 เหรียญนะครับ หรือต่ำกว่านั้นคือ 120 ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปขายแนวสำคัญก็คืออย่างเช่นแนวนี้ 150 155 นะครับ อีกแนวหนึ่งคือ 169 แต่ต้องหมายถึงว่าแรงมันดีนะ เห็นไหม volume นี้ไม่มีเลยครับ ดูแย่ไปเลยครับเหรียญนี้ เหรียญสุดท้ายนะครับ dogecoin นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าก็ยังไม่ผ่านต้านตรง trend line ตรงนี้ครับ ทั้งต้านเส้นที่ผมวาดขึ้นมากับทั้งเส้น 25 วันนะครับ แม้ว่า MACD จะขึ้นก็เหมือนกันนี่คือ volume แบบเหือดไปเลยนะครับเนี่ยไม่มีเลยนะครับเหือดเหือดแบบหาย แห้งไปเลยนะครับ ก็ทำให้ Dogecoin อาจจะถูกกดดันเรื่องของไม่มีแรงซื้อกลับมาเยอะในการพยุงครับ ก็จะคงเนี่ยอยู่sideway ประมาณนี้ไปก่อน ถ้าไม่เจอปัจจัยกระทบอะไรก็ อยู่ประมาณนี้ถ้าเจอปัจจัยลบก็เนี่ยครับเส้น200วันเลยอยู่ที่ 0.165 เหรียญนะครับที่อาจจะมาทดสอบได้นะครับก็เป็นแนวที่ใครชอบเหรียญนี้ก็สามารถอาจจะทยอยเข้าไม้หนึ่งตรงนี้ได้นะครับ ก็หมดไปแล้วครับสำหรับมุมมอง Cryptocurrency ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม 2021 แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปจะขึ้นหรือจะลงหรือจะทรงๆเหมือนเดิมนะครับระหว่าง 30,000 ถึง 40,000 อย่างนี้ ต่ออีกทั้งเดือนกรกฎาคมก็ลุ้นกันต่อไปครับสวัสดีครับ